สวัสดีกันด้วยพบกับรายการ ทีมิกช็อตทีวีกันอีกแล้วนะครับเกม Happy Meal เดี๋ยวเตรียมรับชมได้เลยครับ นี่ที่ไหนนะ โอ้ไม่ อ่ะ บึด บึด ปักหัวแตก เจ้าสุดยอด เฮ้ย โปเกบอล ยังไงทุกจับโยน อะไร โปเกบอลจับมันเลย หรือซาดอน เป็นซาดอน จับโปเกมอนในตำนานไม่ได้ โปเกมอนในตำนาน เห็นใจไหม โปเกมอนในตำนาน เอามา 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 จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว อ้าว เอาไป นี่ที่ไหนเนี่ยคน โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ ชะหัวโมงลูกจัดการมัน ลูกหัวซอย ลูก แตงโม แตงโมอร่อย แขน นี่ที่ไหนเนี่ยเอ้ย ไหนขับรถไป อะไรปิกาจูใช่ไหม บอกว่าทำไม เป็นสักโอ้ย ไอ้ ไปเถอะ ไอ้ตัวอะไร ปิกาจู ชึบไปหาขุมทรัพย์ ไอ้ได้แล้ว ไม่ได้แดกหรอก หมวกสุดที่รัก จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ฉันเป็นคนที่มี เทคโนโลยี มากที่สุดจากใคร ฉันมีนี่ เฮลิคอปเตอร์ เอาไว้พันแต่คนไม่เอา ด่านล่างหมดแน่เลย ไหนจอดลง ถึงตาของพ่อลูกแล้วนะจ๊ะ เอาเลยเอาไปกันมาแล้วกัน ไม่แป๊บเดียว ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ ไปเลยนะ